อ๋อ ภูซาเจ๊ อันนี้เคยมาแล้ว ผมมาส่งหลายที่แล้วเนี่ย ภูซาเจ๊เนี่ย ผาหมี ผาหมี มาหาที่พักผาหมี เลี้ยวขึ้นเลย ขึ้นไปเลย โอ้โห รถอะไร รถโฟล์เกต โฟกัส เยอะ โอ้ เย็นลม ชอบคันไหน ชอบคันไหน ไม่แรงอย่าแซงเต่า โอ้โห โอ้โห รุ่นไหนแล้วครับเนี่ย สวยงาม สวยงาม
หลังมันนี่
โอ้ นะครับ โอ้ เอาคันไหนดีวะเนี่ย มาโชว์ขาย